รถไถดึงมาขึ้นตอนนี้นะ
บ่แล้ว
ลองดึงละ
บ่ได้ลอง มันจมคักดีนะ มันจะสิความเนี่ย
โอ้ รถเป่าปลาโทษรถเป่าจมไปนี่หว่า
เนี่ย ขนาดรถเป่านี่นี่
มันเป็นขี้ตมแม่มึงนี่เนาะ
แม่นก็สิบ่แม่นมันว่าบ่รู้พื้นที่เนาะ
หน้าหน้าแอบพี่โฮดเนี่ยเนาะ โหรอดจนเขินตัวนี้
แม่น หน้าวันนี้
จูเกียร์
ที่นาถอยไปขนาดมันถอยบ่คืน ก็ได้เดินหน้าไม่ว่าท่านตกปุกไปนึง
อืม ถ้าแอบพี่ใครอยู่นั่นเนาะ
แม่น
ทางนี้แสดงมันเป็นร่องน้ำเนี่ยเขาเจ้าดันดินถมวะเนี่ย
สิบ่แม่นว่ะ
นี่มันลมไปปะนี่
อันถมร่องน้ำแม่นบ่
แมน
ดึงขึ้นมันขึ้นมาแล้วนี่
สิบล้อดึงวะ
ดึงที่
สิบล้ออยู่เข้ามาในบาลัง
เขามานี่ได้อยู่แล้วเขามา มันเป็นตะขึ้นบ่นะความหมายนะหน้าว่า
จังหวะตอนจมหลายเนาะ ดึงหอยหลังก็ไปเห็นบ่
บ่ บ่ขึ้นดึงถอยหลัง แต่ไม่โคดึงถอยหลังเองสิบ่ขึ้นอยู่
เดี๋ยว
แต่ว่าดึงขึ้นนี่คนมันต้องเปแล้วล่ะนี่
เตียนเนาะ
แม่นบ่
แถวนี้ก็สิบลมมันดินแถวนี้ลมไม่นี่นะ
บ่บ่ลมทั้งขวบมันทั้งนี้บ่ลม
สลิงนี้ก็มีตัวนี้บ่
ตัวนี้มีรถหน้าก็มี
อืม สิบล้อมันเข้ามานี่ได้บ่วะ มันสิเป็นตาขึ้นวะเฮ้ย
ยังว่าน่ะสิบล้อมันเป็นตะขึ้นบ่
ดินซ้ำได้แถวนี้ ดินทราย
ซึ่ง บ้านแนวบ้านหนองแวงเนาะ
แมน
แต่ว่าสิบล้อนี่ดึงมันจะเป็นตะขึ้นบ่จ้าว่า
จังหวะเนี่ย
เรื่องว่าหน้าก็เลยให้มาเบิ่งก่อน หน้าก็บ่มั่นใจสิบล้อ เพราะว่ามันต้านคานเบิดเนาะ
ถ้าดึงถอยหลังไปได้คุณก็สิไขอยู่เนาะ
ดึงถอยหลังมันบ่บ่ไปนะแฮงบ่ถึง
มันเคียน โอ้รถเป่า นึกว่ารถหนักเนาะเนาะ หน้าเฮทรายวัดนี่พอดี
แม่นเทซ้ายที่ถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมาแล้วมันฟรีหน่อยนึงหน้าก็เลยเดินไปนะ
รถถอยถอยแล้วฟรี
เออ แล้วก็เลยเดินหน้าไปนะ
อืม
เดินหน้าไปแล้วตกบุกไปนึงฮะ
<laughs> ซ้ายสุดนี่พอดีว่ะ
แม่น แล้วโยกรถถอยขึ้นมาแล้วมันฟรีซ้ายหน่อยนึง
อืม
เพราะว่าแย่มันล้อหน้ามันตกหั่นแหละ
แล้วน้ำตกนี่ก่อนนี่เนาะ
เริ่มเริ่มที่ตกกันนะ
มันปีเนาะ